แอร์ที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดออนไลน์เป็นอันดับต้นๆ ที่ถือว่าน่าสนใจและน่าจับตามองมากๆ มีฟีเจอร์น่าสนใจสุดๆ กับ TCL Inverter สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้นะครับช่างแอร์จะพาทุกคนมาชมแอร์ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าน่าจับตามองมากๆนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าราคาเข้าถึงง่ายมากๆ รวมถึงมีการโปรโมททางออนไลน์ และมียอดขายทางออนไลน์ถือว่าเป็นอันดับต้นๆ เท่าที่ช่างแอร์ทราบเนี่ยแทบจะเป็นเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำแต่ขอเดี๋ยวก่อน อันนี้ยังคงฟันธงไม่ได้ แต่ทราบว่าเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวกับ TCL TCL นะครับเป็นแอร์สัญชาติจีนนำเข้ามาขายในประเทศไทยมาหลายปีพอสมควรแล้วนะครับ แต่ช่วงหลังๆมานี้มีการโปรโมททางโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ TCL โดดเด่นตรงที่เป็นแอร์ที่มีราคาย่อมเยานะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์ที่ไม่น้อยหน้านะครับสำหรับแอร์เจ้าตลาดในปัจจุบันนะครับก้าวเข้าสู่วงการแอร์แบบติดผนังนะครับ มาท้าชนกับแอร์ชั้นนำที่มีขายอยู่ก่อนนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจและมีหลายคนสนใจมากๆ ก็เลยเอามารีวิวในวันนี้นะครับ นี่คือสรุปของ แอร์ TCL ในปี สองพันยี่สิบห้า มาดูนะครับว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง ช่างแอร์ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า แอร์ TCL เนี่ยมีรุ่นย่อยเยอะมากๆนะครับ จะบอกว่าจะไม่เหมือนกับแอร์หลายยี่ห้อ เนื่องจากว่า TCL เนี่ยเป็นแอร์ที่นำเข้ามาจากโรงงานในจีนนะครับ เท่าที่ช่างแอร์ทราบนะครับก็ยังไม่มีโรงงานในประเทศไทยนะครับ ดังนั้นฝ่ายพัฒนาและออกแบบนะก็จะอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ถูกออกแบบมานะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อคนไทยโดยจำเพาะเจาะจงนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีการนำเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ลักษณะของตัวสินค้าเครื่องปรับอากาศของ TCL เนี่ยก็จะมีจะมีการแบ่งออกเป็นกลุ่มกลุ่มรุ่นนะครับ และในกลุ่มรุ่นนั้นก็จะมีรุ่นย่อยซึ่งมีเยอะมากๆนะครับ และก็ ชื่อรุ่นต่างๆนะก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับ แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็เปลี่ยนชื่อรุ่นแล้ว เอาเป็นว่าช่างแอร์เนี่ยไม่ confirm ข้อมูลเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะให้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าข้อมูลไม่ค่อยนิ่งนะครับ แล้วก็มันมีรุ่นย่อยเยอะมาก ช่างแอร์เอามาไม่หมดนะครับ แต่จะเอามาสรุปให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ ว่าถ้าหากจะซื้อ แอร์ TCL เนี่ย เราจะมองประเด็นไหนยังไงบ้างนะครับ โดยจริงๆแล้วเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ช่างแอร์เอามาให้เห็นยกตัวอย่างเป็น ห้า รุ่น แต่ความเป็นจริงมีรุ่นมากกว่านี้นะครับ มีกลุ่มรุ่นที่ทาง Official ของ TCL มีการจัดจำหน่ายเองนะครับ แล้วก็ทางตัวแทนจำหน่ายจัดจำหน่าย เท่าที่ช่างแอร์ทราบมันอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของรุ่นย่อยที่มีวางจำหน่าย รวมถึงที่สำคัญก็คือเรื่องของการรับประกัน ซึ่งจะรับประกันไม่เหมือนกันระหว่างตัวแทนจำหน่ายหรือว่าช่องทางอื่นๆ อันนี้ซื้อจากช่องทางไหนมาเนี่ยก็ศึกษาข้อมูลดูอีกทีนะครับ อันนี้ยังหาจุดจับไม่ได้เลยว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันทีละตัวนะครับ ขอทำความเข้าใจนะครับ เนื่องจาก TCL เนี่ยมีรุ่นเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยช่างแอร์จะแบ่งให้ทุกคนเห็นคร่าวๆ เป็นภาพลางๆก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วที่ TCL เอามาขายในประเทศไทยณปัจจุบันหรือว่าช่วงเวลานี้นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สาม กลุ่มนะครับ ก็คือในกลุ่มซีรีส์ของ FreshIn นะครับ แล้วก็กลุ่มซีรีส์ของ T-Pro และก็กลุ่มซีรีส์ของ Elite เรียงตามลำดับเลยครับ
และยังมี New Miracle ซึ่งเป็นแบบ Fixed Speed
จะต่างจากยี่ห้ออื่นตรงที่ปกติแล้วเนี่ยการเรียงรุ่นท็อปเนี่ยก็มักจะดูจากดาวของฉลากเบอร์ห้า มีดาวเยอะก็จะถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะครับ แต่ว่า ตรงนี้มันจะเรียงตามฟีเจอร์และฟังก์ชันเป็นหลักนะครับ มาดูกันนะครับว่า มีรุ่นไหนกันบ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้นะครับ เป็นรุ่น FreshIn สามจุดศูนย์ FreshIn สามจุดศูนย์ นะครับ หรือว่าซีรีส์ FreshIn Series นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วก็จะมี FreshIn สองจุดศูนย์ ตอนนี้ออกมาใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็น FreshIn สามจุดศูนย์ มีการพัฒนาขึ้นนะครับในเล็กๆน้อยๆเมื่อเทียบกับตัว สองจุดศูนย์ แต่ก็พอเห็นความแตกต่างกันบ้างนะครับ โดยหน้าตาภายนอกของตัว FreshIn Series ไฮไลท์สำคัญก็ตามชื่อแล้วครับ มันชื่อว่า FreshIn นะครับ จริงๆมันมีระบบฟีเจอร์ที่เรียกว่า Fresh Air นะครับ Fresh Air ก็คือการเติมอากาศจากภายนอกเข้ามา เรียกได้ว่าเติมอากาศนั้น นั่นก็คือการเติมออกซิเจนเข้ามานะครับ แต่พอมันเติมเข้ามาเนี่ยมันจะพาฝุ่นออกมาด้วย ดังนั้นระบบก็จะมีการจัดการกับฝุ่นละอองนะครับ โดยมีฟิลเตอร์ด้วยนั่นเอง เขาก็เลยตั้งชื่อซีรีส์นี้ว่า FreshIn นะครับ ก็คือ Fresh นะครับ Fresh มาจาก Fresh Air นะครับ โดยสังเกตได้ว่ารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ชัดเจน จะมีหน้าจอใหญ่ๆนะครับ กิมมิคของ TCL ก็คือทุกรุ่นจะมีจอแสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับ สามารถดูค่าอุณหภูมิได้ ส่วนใหญ่แล้วแอร์สัญชาติจีนจะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับ อย่างอื่นที่เห็นได้ชัดก็คือด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยด้านบนขวานะครับ จะมีช่องสำหรับเติมอากาศเข้ามา สามารถเปิดปิดเองได้เมื่อเราเปิดใช้งานระบบเติมอากาศนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดแล้วก็ปิดได้นะครับ ต่อมามาดูรุ่นต่อมานะครับ ก็คือรุ่น T-Pro Premium นะครับ Smart Wi-Fi T-Pro Premium นะครับ เป็นรุ่นที่จัดจำหน่ายมาก่อนหน้านี้แล้ว ปัจจุบันก็ยังคงมีจัดจำหน่ายอยู่ แต่ว่าชื่อ T-Pro Premium เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นชัดว่าเขาให้ชื่อนี้นะครับ เป็นชื่อทางการตลาด จริงๆมันก็คือรุ่นอ่ามันอยู่ในซีรีส์อ่า T-Pro Series นะครับ ซึ่งก็จะมีรุ่นย่อยอีกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเมื่อมีการเติมพรีเมียมก็มา มันจะเป็นการบ่งบอกว่าในซีรีส์นี้เนี่ยจะมีประสิทธิภาพหรือว่าตัว efficiency ในการประหยัดไฟค่อนข้างจะสูงนะครับ สำหรับรุ่น T-Pro เนี่ย กิมมิคสำคัญมันก็จะให้คำห้อยท้ายมาด้วยว่า Smart Wi-Fi เพราะว่าในซีรีส์ T-Pro เนี่ยทุกรุ่นย่อยเนี่ยก็มักจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับอ๋ออย่าลืมลืมบอกไปนะครับว่าตัวรุ่น FreshIn ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็ชื่อว่า T-Pro Wi-Fi นะครับ T-Pro Wi-Fi เนี่ยถือว่าจริงๆออกแบบมาให้ด้อยกว่า Premium นิดนึงนะครับพอตัดคำว่า Premium ออกไปแล้วก็คงมี Wi-Fi เพราะว่าจะห้อยท้ายด้วยคำว่า Wi-Fi นะครับ โดยรุ่นนี้จะมีโดยปี สองพันยี่สิบห้า มีรุ่นใหม่ออกมานะครับ เป็น T-Pro Wi-Fi นะครับ ที่ชื่อรหัสรุ่นจะลงท้ายด้วย พี อี นะครับ ชื่อรุ่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีตัวเลขตัว พี อี ห้อยท้ายแถมมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้หลักๆเนี่ยพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ โดยฉลากเบอร์ห้านะเพิ่มดาวขึ้นมานะครับ นอกจากสองรุ่นนี้แล้วเนี่ยจริงๆแล้ว T-Pro Series มีรุ่นย่อยอีกเยอะเลยครับ และแต่ช่องทางขายแต่ละช่องทางก็อาจจะมีไม่เหมือนกันอีกทั้ง ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่ยังคงมีขายยังไม่หมดเนี่ยก็ยังคงมีจัดจำหน่ายอยู่ด้วยนะครับ แต่การรับประกันก็จะนับเริ่มจากวันติดตั้งนะครับ อันนี้ทุกคนถ้าซื้อก็ไม่ต้องห่วง ชอบรุ่นไหนหรือร้านไหนมีโปรโมชั่นดีๆก็จัดได้เลยนะครับ ก็แค่ยกตัวอย่างมาสองรุ่นให้เห็นนะครับ มีอีกเยอะเลยนะครับสังเกตไปลองดูไป search ดูในช่องทางจัดจำหน่ายต่างๆเนี่ยมีรุ่นย่อยอีกเยอะเลยครับ ที่อยู่ในซีรีส์ของ T-Pro Series ต่อมานะครับมาดูซีรีส์ล่างของตัว TCL นะครับ ก็คือ รุ่น Elite Series นะครับ Elite Series ถือว่าเป็นรุ่นล่างนะครับ หลักๆก็คือจะแตกต่างจากสองรุ่นพี่ก็คือว่าตรงนี้จะไม่มี Wi-Fi นะครับ แต่ก็จะให้ชื่อว่า Elite เอ ไอ Series ก็โปรโมทนะครับว่าของเขาใช้ระบบ เอ ไอ ในการประมวลผลนะครับใช้ชิปประมวลผลที่อ้างว่าเป็น เอ ไอ นะครับ อันนี้ก็น่าจะน่าจะประมาณว่าระบบสมองกลอัจฉริยะนะครับ โดยรุ่นนี้ก็จะมีรุ่นย่อยอีกหลายรุ่นเหมือนกันนะครับ
ต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นรุ่นแบบ Fixed Speed นะครับ ชื่อรุ่นว่า New Miracle Fixed Speed เป็นรุ่นใหม่นะครับ แต่ว่าออกมาจำหน่ายเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นรุ่นใหม่สำหรับตัว Fixed Speed นั่นเอง ก็มีเพียงรุ่นเดียวนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ
เท่าที่ทราบสรุปคือมันมีสองรุ่นสองรุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ตรงนั้นก็เป็นรุ่นที่ขายต่อจนถึงปัจจุบันอาจจะมีของจัดจำหน่ายอยู่นะครับ มาดูเรื่องฉลากเบอร์ห้านะครับ FreshIn สามจุดศูนย์ เนี่ยได้ฉลากเบอร์ห้า สามดาวนะครับ บางรุ่นก็มีสองดาว บางรุ่นก็มีสามดาวนะครับ ต่อมา T-Pro Premium รุ่นนี้จะฉลากเบอร์ห้า ห้าดาว แล้วก็มีสี่ดาวด้วย มีสามดาวด้วย ก็ปะปนกันไปแล้วแต่ บี ที ยู นะครับ แต่รุ่นที่ออกมาใหม่ปีนี้สำหรับ T-Pro Series เนี่ยทำให้มีฉลากเบอร์ห้า สี่ดาวทุก บี ที ยู เลย อันนี้ถือว่าพัฒนาให้มันสมบูรณ์แบบขึ้นนะครับ ต่อมานะครับรุ่น Elite Series นะครับที่ถือว่าเป็นรุ่นรุ่นอ่ารุ่นรุ่นบนๆของซีรีส์ Elite นะครับก็จะได้ฉลากเบอร์ห้า หนึ่งดาวนะครับ
ต่อมารุ่น New Miracle Fixed Speed นะครับ ได้ฉลากเบอร์ห้าแต่ไม่มีดาว
มาดูขนาด บี ที ยู นะครับ ขนาด บี ที ยู จะมี เก้าพัน หมื่นสอง หมื่นแปด สำหรับรุ่น FreshIn จะมีเลือกแค่สามขนาด บี ที ยู ส่วนรุ่นอื่นๆในส่วนใหญ่ที่ช่างแอร์เห็นนะจะมี ขนาด บี ที ยู มาตรฐานนะครับ ก็จะมี เก้าพัน หมื่นสอง หมื่นแปด แล้วก็ สองหมื่นสี่ เหมือนกันหมดเลยนะครับ มาดูที่ระบบฟอกอากาศนะครับ ระบบฟอกอากาศของ FreshIn Series แน่นอนครับ มีระบบ Fresh Air นี่ถือว่าเป็น ไฮไลท์สำคัญสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มีแผ่นกรองแบบ HEPA Filter นะครับ HEPA Filter ก็คือระบบกรองแบบใช้หลักการไฟฟ้าสถิตนะครับ ในการกรองฝุ่นฝุ่นละเอียดฝุ่นขนาดเล็กนะครับ ในรุ่น T-Pro Premium นะครับ จะมีระบบฟอกอากาศที่ใช้ ยู วี ด้วยนะครับ ก็คือเทคโนโลยี ยู วี ซี นะครับ ก็คือเป็นเป็นอุปกรณ์ที่ใช้วิธีการฆ่าเชื้อโดยใช้แสง ยู วี ถูกติดตั้งไว้ที่ บริเวณแผงรังผึ้งคอยล์เย็นนะครับ สามารถกำจัดเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ส่วนรุ่นนี้และรุ่นอื่นๆจะใช้ฟิลเตอร์แบบ Healthy Filter เป็นฟิลเตอร์แบบหลายชนิดนะครับ
ต่อมานะครับ การทนทานของแผงวงจรนะครับเขาออกแบบมาโดยตั้งชื่อว่า Generator Mode น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถใช้งานกับเครื่องปั่นไฟได้ เพราะว่ารองรับกระแสไฟที่ไม่เสถียรได้ อยู่ในช่วงแรงดันประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง สองร้อยหกสิบห้า ถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะครับ อันนี้อยู่ในแอร์ อยู่ในทุกรุ่นเลยนะครับทำได้ทั้งหมดเลย ต่อมามันดูในเรื่องของแผงรังผึ้งคอยล์ร้อน จริงๆแผงรังผึ้งคอยล์ร้อนนั้นนั่นรวมไปถึงแผงรังผึ้งคอยล์เย็นด้วยนะครับ ของเขาก็เป็นทองแดงทั้งหมดทุกรุ่นนะครับ แต่สำคัญของเขาก็คือไททันโกฟินนะครับ ก็คือเคลือบสารสีทอง ช่วยเพิ่มความคงทนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแผงรังผึ้งสีทองนั่นเอง นี่คือจุดเด่นของ TCL นะครับ ต่อมานะครับ ระบบล้างตัวเอง ระบบล้างตัวเอง รองรับใน แอร์ TCL ทุกรุ่นนะครับ ไฮไลท์เรามาดูตรงในรุ่นของ FreshIn FreshIn ก็บอกว่ามันสามารถล้างตัวคอยล์ร้อนได้ด้วย รุ่นอื่นๆ หรือยี่ห้ออื่นๆเนี่ยเบสิกมากก็คือทำการล้างตัวเองโดยใช้โดยพูดถึงการล้างที่เครื่องคอยล์เย็นนะครับ หลักการคอนเซปต์ของล้างคอยล์เย็นก็คือ เครื่องจะทำงานให้แอร์เกิดการเป็นน้ำแข็งเกิดขึ้นที่แผงรังผึ้งคอยล์เย็น เมื่อเกิดเป็นน้ำแข็งเกิดขึ้น มันก็ทำการหยุดการทำความเย็นแล้วละลายน้ำแข็ง พอละลายน้ำแข็งก็เกิดการชะล้างของแผงรังผึ้งคอยล์เย็น นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในระบบล้างตัวเองนะครับ ส่วนระบบล้างตัวเองของคอยล์ร้อน ซึ่งถือว่าช่างแอร์เห็นแล้วก็น่าจะเห็นเป็นเจ้าแรกๆ ยังไม่เคยเห็นในยี่ห้ออื่น แต่ก็บอกว่ามีระบบล้างตัวเองของคอยล์ร้อนด้วย หลักการน่าจะใช้วิธีการเป่าลม กลับทางนะครับ เพื่อจะเป่าทำความสะอาดคอยล์ร้อนนะครับ ไอเดียน่าจะประมาณนั้น ยังไม่เคยเห็นของจริงเหมือนกัน ใครเห็นก็ช่วยแชร์ช่างแอร์ด้วยนะครับ ว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ช่างแอร์ก็เลยให้เครื่องหมายถูกไว้สองอัน ส่วนอันอื่นนะก็จะเป็นติ๊กถูกอย่างละอัน เพราะว่าล้างได้แค่ฝั่งคอยล์เย็นนะครับ ต่อมานะครับมาดูระบบควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน นะครับในรุ่น สอง รุ่นบนของ TCL สามารถทำได้ก็คือในเรื่องรุ่นของ FreshIn Series แล้วก็ T-Pro Series นะครับ แต่ ส่วนรุ่น Elite เนี่ยทำไม่ได้นะครับ แต่ บางรุ่นย่อยอาจจะทำได้ก็ได้ แต่สองรุ่นที่ยกมานั้นทำไม่ได้นะครับ ไฮไลท์ของมันคงจะอยู่ที่รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับ FreshIn สามจุดศูนย์ คือมันมีระบบสั่งงานด้วยเสียงแถมยังรองรับภาษาไทยด้วยนะครับ
เฮ้ TCL
สวัสดี
เปิดแอร์
เครื่องปรับอากาศเปิดแล้ว
เพิ่มอุณหภูมิ
เพิ่มอุณหภูมิแล้ว
เพราะมันทำงานบนพื้นฐานของ Google Assistant นะครับแค่เรียก Hey TCL แล้วก็พูดสั่งงานได้เลยนะครับ ถือว่าล้ำมากๆเลยนะครับ นอกจากนั้นเท่าที่ทราบน่าจะสามารถอ่านค่าไฟได้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ส่วนรุ่น T-Pro Series ก็สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ เท่าที่ช่างแอร์ทราบ สองรุ่นนี้อาจจะใช้แอปพลิเคชันคนละแอปกันนะครับสำหรับ FreshIn Series กับ T-Pro Series นะครับ ต่อมามาดูระบบการกระจายลม ระบบการกระจายลมเนี่ยของเขาเป็น สาม มิติ นะครับ ก็จะมีการใช้บานสวิงรูปตัว S นะครับที่มี ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ TCL โดยจะมีรูเล็กๆที่เรียงกันไม่สม่ำเสมอ และมีขนาดที่แตกต่างกันมากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง รูนะครับ ซึ่งจะกระจายลมนะครับไอ้นุ่มนวลนะครับ ช่วยลดการปะทะผิวนะครับ มันจะทำให้รู้สึกว่าลมไม่กระแทกตัวนะครับ เป็นเอกสิทธิ์ของ TCL นะครับ ที่ดูจะว้าวมากๆเลยนะครับ โดยจะมีในรุ่น FreshIn Series แล้วก็ T-Pro Series นะครับ ต่อมานะครับ ฟังก์ชันเย็นเร็วนะครับ ฟังก์ชันเย็นเร็วนั้นมีใน TCL ทุกรุ่นนะครับ คอนเซปต์ก็คือว่าสามารถสัมผัสได้ถึงความเย็นภายใน สามสิบ วินาทีนะครับ โดยหลักการก็คือ ทดสอบที่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศา เมื่อเปิดเครื่องแล้วใช้เวลา สิบห้า ใช้เวลา สามสิบ วินาที ลมที่ออกมาจากเครื่องคอยเย็นตรงช่องส่งลมนะครับ จะต่ำลง สิบแปด องศาภายใน สามสิบ นาทีนะครับ นั่นก็คือว่ามันสามารถลดอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ยี่สิบห้า องศา มาจนถึง สิบแปด องศา เป็นปริมาณ เจ็ด องศาเนี่ยใช้เวลา สามสิบ วินาทีนะครับ อันนี้ก็เงื่อนไขในการทดสอบนะครับ ดังนั้นที่บอกว่าเย็น สามสิบ วิเนี่ยมันมีเงื่อนไขอยู่ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราเปิดในห้องที่อุณหภูมิสูง สามสิบ องศาอยู่ ก็อาจจะไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับ อันนี้เป็นการโปรโมทที่บอกว่าของเขาเย็นเร็วนะครับ ต่อมานะครับจอแสดงผลจอแสดงผลของ TCL เป็นแบบดิจิตอลทุกรุ่นนะครับแสดงผลได้แต่ไฮไลท์คงจะอยู่ที่รุ่น FreshIn เพราะสามารถแสดงสถานะของปริมาณฝุ่นที่ถูกเติมเข้ามาได้โดยปริมาณฝุ่นถ้าเป็นจะเปลี่ยนสีได้ครับเป็นสีแดงสีเหลืองสีฟ้านะครับบ่งบอกถึงความสะอาดของอากาศนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการถอดถาดน้ำทิ้งหลายคนจะซื้อแอร์ก็มักจะชอบถามว่าถอดถาดน้ำทิ้งได้หรือเปล่าสำหรับค่าย TCL ยังไม่มีรุ่นไหนถอดถาดน้ำทิ้งได้นะครับไงแล้วถึงแม้ว่าจะถอดไม่ได้มันก็ล้างได้นะครับแต่อาจจะล้างได้ยากสักหน่อยต้อง ใส่ใจมันสักหน่อยครับตอนที่ล้างต้องให้ความสำคัญกับถาดน้ำทิ้งเพิ่มเติมอีกสักหน่อยส่วนยี่ห้อที่ถอดได้มันจะช่วยทำให้ล้างง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งข้อมูลที่อาจจะต้องแจ้งไว้ว่า TCL เขายังไม่มีระบบถอดถาดน้ำทิ้งได้นะครับ ต่อมาเรื่องการรับประกันนะครับการรับประกันเนี่ยหาข้อสรุปให้ทุกคนได้ยากนะครับมีทั้งรับประกันคอมเพรสเซอร์ห้าปีก็มีนะครับสิบปีก็มีนะครับสูงสุดที่เห็นก็สิบปีมันน่าจะขึ้นอยู่กับช่องทางจัดจำหน่ายนะครับว่า Official ออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะครับอันนี้ตอนที่ซื้อก็สอบถามดูดีๆนะครับว่าคอมเพรสเซอร์เราเนี่ยรับประกันกี่ปี ส่วนอะไหล่นะครับก็จะมีแตกต่างกันไปอีกบางที่ซื้อมาจากบางแหล่งก็รับประกันแค่หนึ่งปีบางทีก็สามปีแล้วบางทีก็ห้าปีนะครับ แล้วก็เงื่อนไขเรื่องของค่าแรงด้วยนะครับค่าแรงว่าเขาว่าเขา ฟรีค่าแรงภายในกี่ปีอันนี้ต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งจากแหล่งที่ซื้อเพราะว่าช่องทางจัดจำหน่ายแต่ละช่องทางเนี่ยรับประกันไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ TCL นี่คือ ภาพรวมของ TCL ในปี สองพันยี่สิบห้า ถามว่าเป็น แบรนด์ที่ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าถ้าลองไปศึกษาดูเนี่ยราคามันค่อนข้างจะว้าวมากๆนะครับช่างไงได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คลิปนี้นะครับว่า อาพอจะไปเช็คราคาคร่าวๆกันได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่หากสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับถือว่า เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะครับสมราคานะครับแลกกับฟังก์ชันที่ได้สำหรับส่วนตัวของช่างแอร์นะครับถ้าหากว่าจะสนใจมองว่าจะเอารุ่นไหนช่างแอร์ต้องบอกว่ารุ่น FreshIn ก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจเพราะว่าการมีระบบ เติมอากาศเข้ามาเนี่ยถามว่ามันช่วยเรื่องอะไรนะครับการเติมอากาศเข้ามาหรือว่าเติมออกซิเจนเข้ามานะก็จะช่วยทำให้คนที่อยู่อาศัยในห้องดังกล่าวนั้นรู้สึก fresh นะครับรู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าได้รับออกซิเจนปกติแล้วเนี่ยตัวแอร์จะเป็นห้องปิดไม่มีการเปิดเข้าเปิดออกเนี่ยมันจะทำให้ ออกซิเจนมีน้อยลงนะครับ มีคาร์บอนเยอะขึ้น ยิ่งคนอยู่อาศัยเยอะก็เราร่างกายมนุษย์ปกติก็จะหายใจออกซิเจนเข้าใช่ไหมครับ แล้วก็คายคาร์บอนออกมา ดังนั้นมันก็จะเต็มไปด้วยคาร์บอน เมื่อมันมีคาร์บอนอยู่ในพื้นที่มากเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ร่างกายของเราก็จะพยายามนอนนะครับ พยายามจะง่วงนอนนะครับ นี่เป็นที่มาที่ไปของที่ได้ยินกันมาว่าถ้าขับรถเดินทางไกลก็อย่าลืมเปิดหน้าต่างบ้างเป็นครั้งคราว หรือว่าเปิดเปิดลมเข้าในรถบ้าง เพื่อจะเติมออกซิเจนก็เหมือนกันนะครับ แต่ตัวแอร์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปิดลมเข้ามาได้ใช่ไหมครับ ต้องเป็นระบบที่รองรับนะครับสำหรับระบบเติมอากาศนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องเติมฝุ่นเข้ามาด้วยเพราะมีระบบฟอกอากาศที่ใช้ HEPA filter เลยทีเดียว ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ มีหลายยี่ห้อทำมาแล้วนะครับ ที่ช่างแอร์เห็นก็หลายยี่ห้อเลย นี่คือหนึ่งในยี่ห้อนั้นที่มีระบบ Fresh Air นะครับ ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าฟังก์ชันได้มาล้ำๆ แต่ถ้าไปดูราคาเนี่ยน่าสนใจมาก ซื้อได้นะครับช่างกับสำหรับช่างแอร์แนะนำเลยสำหรับ TCL สำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าพอสังเขปสำหรับ TCL นะครับช่างแอร์ส่วนตัวก็อยากจะลองมาใช้สักรุ่นหนึ่งจิ้มไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ก็น่าจะซื้อรุ่นที่สามารถเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ได้ตามยุคตามสมัยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดลงไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครมีคำถามข้อสงสัยหรือมีคำติชมแนะนำเพิ่มเติมจากรายละเอียดที่ช่างแอร์ให้ไปแล้วนี้ หรือมีข้อมูลไหนไม่ถูกต้องสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ